ม จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า หาเปร ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนาน เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผล บุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใคร แล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอม มัวเสกคาถามา อะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใสแสน เศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา